สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้า มาดูบ้านเพชรอนันต์กันหลังจากที่ได้ ตัดผม เอ้ย ตัดหญ้านะจ๊ะ โซนนี้ยังค่ะ เดี๋ยววันนี้ จะมาตัดเพิ่มเติมนะคะ พอดีฝนตกค่ะ หญ้าก็เลยขึ้นเร็วมาก เรากำลังจะกินข้าวเช้ากัน พร้อมกับ นี่ค่ะ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก รอเลยค่ะ โน่นอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่นะคะ อาหารเช้าของเรา ขนมปังโฮลวีต แล้วก็ของอันนี้จะเป็นสุขุมนะคะ ฟักทองแล้วก็ไข่ต้ม รวมถึงแอปเปิล กาแฟดำน้ำผึ้งนะคะ ขออนุญาตไปทานก่อนจ้า แต่ให้ดูวิวเนาะ สวยๆ